ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งสองห้าหนึ่ง หลบหนี จนกระทั่งตอนที่หลินหยุนกลับมาถึงเมืองเทียนหยุนพาตัวซิงเฟยจากไปนั้นภายในสมองของพวกคนเหล่านี้ถึงขนาดที่ว่างเปล่ากันไปหมดโดยอยู่ที่กลางอากาศไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร หลินหยุนช่างน่ากลัวมากเหลือเกิน พวกเขาไม่เคยได้พบเจอผู้บำเพ็ญฝึกฝนที่แข็งแกร่งขนาดนี้มาก่อน เริ่มแรกเผชิญหน้ากับเจียงยี่ที่เป็นยอดฝีมือขั้นยาทองระดับสี่ก็ไม่ถือว่าเท่าไรจากนั้นก็ได้เผชิญหน้ากับยอดฝีมือขั้นยาทองระดับห้าอีกสองคน ท้ายที่สุดยังได้เผชิญหน้ากับยอดฝีมือขั้นยาทองระดับห้าอีกสามคน โดยหนึ่งในนั้นยังมีขั้นยาทองระดับหกอีกหนึ่งคนซึ่งไม่นึกว่าจะถูกเขาสังหารลงได้ทันทีมีเพียงแค่ผู้อาวุโสคนที่สี่ขั้นยาทองระดับหกที่สามารถหลบหนีเอาตัวรอดไปได้ นี่มันช่างน่าสะพรึงกลัวขนาดไหน อย่าพูดเลยว่าเคยพบเห็นก่อนหน้าวันนี้นั้นก็ยังไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ต่อให้คนอื่นพูดแบบนี้พวกเขาเองก็คงจะไม่เชื่ออย่างเด็ดขาด หลินชางฉองนั้นราวกับว่าเป็นเทพสังหารอย่างไรอย่างนั้น เก่งกาจไร้คู่ต่อกร ผู้อาวุโสคนที่สี่กลับมาถึงสำนักเทียนหุนหยุนก็รีบห่อเหินขึ้นไปยังยอดเขาที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนัก ไม่นาน ก็เกิดเสียงระฆังใหญ่ดังขึ้นติดต่อกันโดยเสียงระฆังนั้นดังกังวานไปทั่วทั้งสำนัก ลูกศิษย์ทุกคนต่างก็หยุดฝีเท้าหยุดทุกการกระทำลงกันหมดและพากันตกตะลึงขึ้นทันที เกิดอะไรขึ้น ระฆังทองม่วงของสำนักทำไมถึงได้ดังขึ้นอย่างกระทันหัน ผิดสังเกตมีแต่เวลาที่สำนักประสบกับเหตุร้ายอันตรายเท่านั้น ระฆังทองม่วงจึงจะถูกลั่นให้ดังขึ้น คงจะต้องเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วเป็นแน่ ลูกศิษย์ทั้งหมดของสำนักเทียนหุ่นหยุนต่างก็พากันตื่นตระหนกขึ้นทันที ผ่านไปชั่วครู่เงาร่างที่แข็งแกร่งทรงพลังอย่างที่สุดจำนวนนับไม่ถ้วนก็ได้มุ่งหน้าไปยังทิศที่ตั้งของสำนักเทียนหยุนอย่างรวดเร็ว แรงกดดันถาโถมอย่างไร้ขอบเขตสะเทือนเลือนลั่นไปทั่วฟ้าดินแพร่ปกคลุมไปทั่วทั้งสำนัก เห็นดังนั้นแล้วลูกศิษย์ทุกคนต่างก็ตกใจจนกลืนน้ำลายลงอย่างไม่รู้ตัว แต่มีน้อยคนนักที่จะรู้ว่าตกลงเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เวลานี้ภายในวิมานของเจียงเผิงอลหม่านวุ่นวายไปกันหมด โดยก่อนหน้านี้ไม่นานเจียงเผิงที่มีความมั่นอกมั่นใจอย่างมากนั้นเวลานี้ได้ตกอยู่ในสภาพที่บ้าคลั่งอย่างที่สุดคนที่อยู่ด้านข้างทั้งติงหลิงหลิวหยางและคนอื่นๆ ต่างก็พยายามใช้กำลังควบคุมตัวเขาแต่เจียงเผิงในสภาวะที่บ้าคลั่งนั้นได้แสดงพลังอานุภาพที่น่าสะพรึงกลัวอย่างที่สุดออกมา แม้ว่าพวกเขากี่คนจะทำอย่างเต็มที่แล้วแต่ก็ยังคงต้องพยายามจนถึงที่สุดจึงจะสามารถควบคุมตัวเขาไว้ได้ ติงหลิงรีบพูดขึ้นว่าศิษย์พี่เจียงคุณเป็นอะไรไปคุณใจเย็นลงหน่อยหากเป็นแบบนี้มันจะอันตรายนะ หลิวหยางเองก็พูดขึ้นอย่างหนักแน่นว่าศิษย์พี่เจียงไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะต้องใจเย็นเอาไว้ใจเย็นนะ ดวงตาสองข้างของเจียงเผิงแดงก่ำอย่างที่สุดและร่างกายก็ปลดปล่อยลมหายใจที่โกลาหลว่ายอย่างมากออกมา ที่ใบหน้าลำคอท่อนแขนล้วนปรากฏหลอดเลือดสีเขียวขึ้นอย่างชัดเจน ปากก็ตะโกนเสียงดังไม่หยุดว่าหลินหยุนหลินชางฉองฉันสาบานว่าไม่ว่าแกจะอยู่ที่ไหนแห่งใด ฉันจะต้องฆ่าแกให้ได้ ฉันจะต้องฆ่าแก ฉันจะต้องฆ่าแกให้ได้ ติงหลิงรีบเอ่ยปากขึ้นว่าศิษย์พี่เจียงตกลงเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ เจียงเผิงได้ยินดังนั้นก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่งออกมา ฮ่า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  เกิดเรื่องอะไรขึ้น ดีเลย ฉันจะบอกให้เธอรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น เจียงยี่พี่ชายของฉันปู่ของฉัน ซึ่งก็คือผู้อาวุโสสิบล้วนเสียชีวิตลงด้วยน้ำมือของหลินหยุนทั้งหมดแล้ว ฮ่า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  ทั้งหมดได้เสียชีวิตลงด้วยน้ำมือของหลินหยุนแล้ว ได้ยินที่เจียงเผิงพูดจิตใจของทุกคนราวกับถูกคลื่นยักย้ายซัดโหมกระหน่ำซึ่งไม่กล้าที่จะเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้น อะไรนะติงหลิงอุทานขึ้นอย่างตกใจว่านี่เป็นไปได้อย่างไรกันหลินหยุนผู้นั้นเป็นไปได้อย่างไรแม้แต่กับผู้อาวุโสสิบทำไมเขาถึงยังได้ ใช่เลยศิษย์พี่เจียงเข้าใจผิดอะไรไปหรือเปล่าผู้อาวุโสสิบมีพลังบำเพ็ญที่สูงส่งเป็นไปไม่ได้ที่จะเสียชีวิตและยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเสียชีวิตภายใต้น้ำมือของหลินหยุน หลิวหยางเองก็เบิกตาโพลงพูดขึ้นด้วยความเหลือเชื่อ เจียงเผิงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งอีกครั้งพวกเธอไม่เชื่อใช่ไหม ฉันเองก็ไม่เชื่อเช่นกัน ฮ่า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  แต่ว่าเมื่อสักครู่ตระกูลของฉันเพิ่งจะส่งข่าวมาบอกว่าป้ายวิญญาณของพี่ชายและปู่ของฉันต่างก็ได้แตกสลายลงหมดแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เพียงเท่านี้ผู้อาวุโสห้าผู้อาวุโสเจ็ดผู้อาวุโสแปดต่างก็ถูกหลินหยุนสังหารทั้งหมดแล้ว ส่วนผู้อาวุโสสี่ที่ร่วมเดินทางไปด้วยนั้น ก็ถูกหลินหยุนทำร้ายจนต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุนไปแล้ว ฮ่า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  สำนักเทียนหยุนที่ยิ่งใหญ่นี้มีผู้อาวุโสจำนวนมากมาย แต่คิดไม่ถึงว่าจะถูกเด็กหนุ่มอย่างหลินหยุนสังหารจนแทบจะไม่เหลือแล้ว ช่างน่าขันเสียจริงเลย ฮ่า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  ติงหลิงกับหลิวหยางและคนอื่นๆได้ยินดังนั้นร่างกายก็พลันสั่นไหวขึ้นอย่างรุนแรงในสมองก็ว่างเปล่าไปทั้งหมด หลิวหยางตะโกนขึ้นอย่างบ้าคลั่งเป็นไปไม่ได้ศิษย์พี่เจียงมันคงเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด เจียงเผิงสีหน้ามืดมนหัวเราะอย่างบ้าคลั่งและพูดขึ้นว่านายไม่เชื่อพวกเธอต่างก็ไม่เชื่อฉันเองก็ไม่เชื่อเหมือนกันฮ่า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 แต่ว่า ข่าวนี้ทางศิษย์พี่เซียวยู่เป็นผู้ส่งจดหมายมาบอกกับฉันด้วยตัวเอง หรือว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นจะเป็นเรื่องไม่จริงอย่างนั้นเหรอ ฮ่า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  หรือว่าเมื่อครู่พวกเธอไม่ได้ยินเสียงของระฆังทองม่วงดังขึ้นอย่างนั้นใช่ไหม หากไม่เป็นความจริงระฆังทองม่วงจะเกิดเสียงดังขึ้นไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันเองก็ไม่อยากที่จะเชื่อ ฉันเองก็ไม่อยากที่จะไปเชื่อเหมือนกัน เจียงเผิงตะโกนโวยวายอย่างบ้าคลั่ง ดวงตาสองข้างแดงก่ำอย่างที่สุด ขณะที่หัวเราะอย่างบ้าคลั่งนั้นดวงตาสองข้างก็มีน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่หยุด เจียงยี่พี่ชายของเขา ได้ไปต่อสู้เพื่อกู้หน้ากู้ศักดิ์ศรีคืนให้กับเขาจึงโดนหลินหยุนสังหาร ปู่ของเขาก็เพื่อแก้แค้นให้กับพี่ชายของเขาซึ่งก็ถูกหลินหยุนสังหารลงด้วยเช่นกัน ส่วนผู้อาวุโสอีกหลายคนเพื่อที่จะช่วยเหลือปู่ของเขาก็ได้ถูกหลินหยุนสังหารเหมือนกัน ตอนนี้เขาเองสำนึกผิดและละอายแก่ใจอย่างมาก ทำไมเขาจะต้องดื้อรั้นเพื่อที่จะเอาชนะด้วย ทำไมเขาจะต้องไปมีปัญหาทะเลาะกับหลินหยุนผู้ที่โหดเหี้ยมอำมหิตนั้นด้วย ทำไมเขาจะต้องทำแบบนั้นด้วย ถ้าหากเรื่องทั้งหมดนี้ไม่เกิดขึ้นก็คงจะเป็นการดีอย่างมาก แต่น่าเสียดายที่การเสียใจและสำนึกผิดในภายหลังนั้นไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย อีกฝั่งหนึ่งหลินหยุนได้พาซิงเฟยเหาะเหินอยู่ในอากาศด้วยความรวดเร็วอย่างมาก เขาในตอนนี้ก็มีสีหน้าที่ขาวซีดอย่างที่สุดเช่นกัน สู้รบศึกใหญ่ติดต่อกันทำให้เขาสิ้นเปลืองพลังงานไปอย่างมากโดยเฉพาะในตอนสุดท้ายที่แสดงพลังย่ำเท้าเก้าทีนั้นยิ่งสิ้นเปลืองพลังงานอย่างที่สุด ซิงเฟยถามขึ้นอย่างร้อนใจว่า นาย ได้ลงมือสังหารเจียงยี่แล้วจริงๆใช่ไหม หลินหยุนพยักหน้าโดยที่ไม่ได้พูดอะไรและได้ขับเคลื่อนพลังบำเพ็ญอย่างบ้าคลั่งเพื่อเพิ่มความเร็ว แต่จากนั้นไม่นานด้านหลังของพวกเขาทั้งสองคนก็มี ห้าถึงหก ลมหายใจอันทรงพลังไล่ตามมาด้วยความเร็วสูงสุดซึ่งน่าเหลือเชื่อยิ่งนัก หลินหยุนกระพริบตาแล้วพลิกฝ่ามือแผ่นทองเกล็ดมังกรก็ปรากฏขึ้น แล้วก็ได้โยนไปที่เบื้องหน้า แผ่นทองสัมผัสกับลมจึงได้ขยายใหญ่ขึ้น หลินหยุนพาซิงเฟยก้าวขึ้นไปด้านบน แผ่นทองนั้นมีความรวดเร็วอย่างเหลือเชื่อกลายร่างเป็นเศษเงาแล้วก็เหาะหนีหายไปทันที รู้สึกได้ว่าหลินหยุนนั้นได้เพิ่มความรวดเร็วขึ้นอีกยอดฝีมือสำนักเทียนหุ่นหยุนหายคนที่อยู่ด้านหลังต่างก็พากันตกตะลึงคาดคิดไม่ถึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหมิงเหอผู้ที่เป็นรองเจ้าสำนัก ทราบกันดีว่าเขาเป็นถึงยอดฝีมือขั้นยาทองระดับแปดซึ่งในโลกคุณชางนั้นถือได้ว่าเป็นยอดฝีมือสูงสุดที่นับจำนวนได้เลย แต่ภายใต้การไล่ติดตามอย่างเต็มกำลังของเขาคิดไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามยังจะสามารถเพิ่มความเร็วได้อีก อีกทั้งหลังจากที่เพิ่มความเร็วแล้วนั้น ถึงขั้นที่เกิดระยะห่างกับเขามากขึ้นไปอีกอย่างเห็นได้ชัด สิ่งนี้ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วสงสัยขึ้น หรือว่า ผู้ที่สังหารผู้อาวุโสหลายคนของสำนักเทียนหยุนที่อยู่เบื้องหน้านั้นไม่ใช่เด็กหนุ่มอะไรอย่างที่ทุกคนพูดกันแต่เป็นผู้อาวุโสที่มีพลังบำเพ็ญในระดับขั้นที่ใกล้เคียงกับเขาอย่างนั้นเหรอ เขายิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ แต่ต่อให้เป็นแบบนี้เขาเองก็ไม่หวาดกลัว ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งสองห้าสองสร้างสถานการณ์ขู่ขวัญตบตา คิดถึงจุดนี้เขาก็ได้ตะโกนเสียงแข็งขึ้นว่าไอ้คนชั่ว นายหลบหนีไม่รอดหรอกไม่มีผู้ใดที่จะมีชีวิตรอดไปได้หลังจากที่ได้สังหารคนของสำนักเทียนหยุนแล้ว เมื่อพูดจบเขาก็ได้เร่งความเร็วขึ้นอีกเล็กน้อยและก็ขยับเข้าใกล้หลินหยุนอีกครั้ง เสียงของฝั่งตรงข้ามดังสนั่นกึกก้องเจตนาสังหารแผ่ปกคลุมไปทั่ว ซิงเฟยตกใจจนสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมาก หลินหยุนกลับไม่ได้ใส่ใจอะไร ชาติที่แล้วตั้งแต่ที่เขาอ่อนแอจนแข็งแกร่งนั้นได้ตระเวนท่องโลกมากมายอย่างนับไม่ถ้วนจนสำเร็จขึ้นเป็นมหากษัตริย์ไล่ตามสังหารผู้คนจำนวนมาก และแน่นอนว่าก็ถูกคนอื่นไล่ตามสังหารมากครั้งด้วยเช่นกัน สถานการณ์เช่นนี้สำหรับเขาแล้วนั้นไม่นับประสาอะไรเลย แต่ว่าโชคดีที่ก่อนหน้านี้ได้เกล็ดมังกรนั้นมา อีกทั้งได้สละยายั้งอายุไปหลายเม็ดเพื่อแลกซื้อวัตถุดิบจำนวนไม่น้อยมาหลอมเป็นสมบัติล้ำค่าที่ใช้ในการหลบหนี ไม่อย่างนั้นตอนนี้คงจะต้องตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่คับขันเป็นแน่ หลินหยุนรวดเร็วอย่างมากแต่รองเจ้าสำนักเทียนหยุนที่อยู่ด้านหลังนั้นก็ถือว่าไม่ช้า กลับกลายเป็นว่ายอดฝีมือขั้นยาทองระดับห้าและขั้นยาทองระดับหกกี่คนที่อยู่ด้านหลังนั้นเหมือนจะไล่ตามไม่ทันแล้วเริ่มที่จะเกิดระยะห่างกับพวกเขาสองคนมากขึ้น เดิมทีพลังทิพย์ในร่างกายของหลินหยุนก็ได้สูญสิ้นไปอย่างมากเวลานี้ยังใช้แผ่นทองเกล็ดมังกรอีกยิ่งทำให้เขาสิ้นเปลืองพลังมากขึ้นไปอีกราวกับว่าไม่มีที่สิ้นสุด เงยหน้าขึ้นเพื่อกลืนโอสถลงไปพลังทิพย์ได้รับการเพิ่มพลังไม่น้อยจึงทำให้เขาสามารถยืนหยัดใช้แผ่นทองเกล็ดมังกรต่อไปได้ หลบหนีมาเป็นเวลานานจนเขาได้ทิ้งพวกคนที่ติดตามอยู่ด้านหลังไปจนหมดแล้ว เหลือเพียงแค่รองเจ้าสำนักคนเดียวที่ยังคงไล่ตามอย่างไม่ท้อถอย หลินหยุนสีหน้าขาวซีดอย่างที่สุด ซิงเฟยเห็นแล้วก็ยิ่งเป็นกังวลอย่างมากแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ตอนนี้ทำได้เพียงแค่กัดฟันยืนหยัดโดยที่ไม่มีทางเลือกอย่างอื่นแล้ว ยอดฝีมือที่อยู่ด้านหลังนั้นคงจะตั้งใจอย่างแน่วแน่แล้วที่จะสังหารพวกเขาให้จงได้ แต่จะพูดถึงการตกตะลึงนั้นรองเจ้าสำนักที่ไล่ตามอย่างรวดเร็วมาโดยตลอดถึงจะเรียกได้ว่าตกตะลึงอย่างแท้จริง เขาไม่ได้รับบาดเจ็บและไม่ได้สูญเสียพลังงานอะไร แต่ไล่ตามมาตั้งนานแล้วคิดไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามก็ยังคงยืนหยัดความเร็วโดยไม่ได้ลดลงเลย นี่คือสิ่งที่เหนือการคาดคิดของเขาแล้ว จากคำพูดของผู้อาวุโสสี่แม้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะสังหารผู้อาวุโสไปหลายคนแล้วแต่ก็ต้องสูญเสียพลังงานไปอย่างมากและยังได้รับบาดเจ็บด้วย แต่นี่เป็นลักษณะของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บผู้ที่สูญเสียพลังงานไปอย่างมากอย่างนั้นเหรอ หรือว่าคนผู้นี้ไม่ใช่เด็กหนุ่มอย่างที่พูดกันแต่เป็นยอดฝีมืออาวุโส หากเป็นเช่นนั้นจริงก็เกรงว่าคงอาจจะไม่เกรงกลัวตนเองก็เป็นได้ที่ไม่ต่อสู้ก็อาจเป็นเพราะไม่ต้องการอยู่ใกล้กับขอบเขตของสำนักเทียนหุนหยุน แล้วถูกยอดฝีมือของสำนักเทียนหยุนรุมโจมตีก็เท่านั้น คิดถึงจุดนี้แล้วรองเจ้าสำนักได้หันหลังกลับไปมองจิตใจก็พลันเย็นชาขึ้น ผู้อาวุโสหลายคนที่ไล่ตามมาพร้อมกับเขานั้นเวลานี้ไม่เห็นร่องรอยแม้แต่เงาเลย ตนเองไล่ติดตามด้วยความเร็วสูงกี่คนนั้นไม่สามารถไล่ตามได้ทัน เวลานี้เขาเองก็เกิดความลังเลใจขึ้นแล้ว ถ้าหากฝ่ายตรงข้ามเป็นเหมือนดั่งที่เขาคิดเป็นยอดฝีมืออาวุโสที่เก่งกาจทรงพลัง ตนเองนั้นก็อาจจะไม่สามารถควบคุมจับตัวฝ่ายตรงข้ามได้ คิดถึงจุดนี้ก็ลดความเร็วในการไล่ตามลงเล็กน้อย ที่จริงแล้วเขาเองก็อดไม่ได้ที่จะขบคิดเช่นนี้ขึ้น ฝ่ายตรงข้ามถึงขนาดกล้าลงมือฟาดฟันสังหารในบริเวณใกล้กับสำนักเทียนหยุนของเขานั่นแสดงว่าอาจหาญไม่มีความเกรงกลัวอะไรเลย เวลานี้ที่กำลังหลบหนีไม่ยอมต่อสู้นั้นบางทีอาจจะเป็นแผนการล่อลวงก็ได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก ดังนั้นความตั้งใจในการไล่ตามของเขานั้นก็เกิดการสั่นคลอนความเร็วก็ลดลงด้วยเช่นกัน ส่วนหลินหยุนกับซิงเฟยที่อยู่ด้านหน้าก็รับรู้ได้ในทันที ซิงเฟยดีใจอย่างมากและพูดขึ้นว่าเขาลดความเร็วลงแล้วเหมือนจะไม่ไล่ตามมาแล้ว หลินหยุนไม่ได้พูดอะไร กระพริบดวงตาขึ้นจากนั้นก็ลดความเร็วลงบ้างเช่นกัน ซิงเฟยสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีรีบพูดขึ้นว่าทำไมนายถึงได้ลดความเร็วลงล่ะ พวกเราจะต้องเร่งความเร็วเพื่อเพิ่มระยะห่างสิ หลินหยุนพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าเขาไม่กล้า ขณะที่พูดก็ยิ่งลดความเร็วลงมากขึ้นอีก เห็นว่าทางหลินหยุนก็ได้ลดความเร็วลงเช่นกันรองเจ้าสำนักเทียนหยุนที่อยู่ด้านหลังก็ตื่นตระหนกขึ้นและหยุดการเคลื่อนไหวลงทันที หลินหยุนกับซิงเฟยต่างก็พากันตกใจคิดไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามจะหยุดการเคลื่อนไหวลงเลย ขณะนั้นหลินหยุนก็เร่งความเร็วขึ้นมุ่งหน้าต่อไปอย่างรวดเร็ว รองเจ้าสำนักที่อยู่ด้านหลังก็คิดอยากที่จะไล่ตามแต่ก็ได้ควบคุมตนเองเอาไว้ แทบจะพริบตาเดียวหลินหยุนก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยส่วนเขาเองก็ล้มเลิกที่จะไล่ตามต่ออีก รองเจ้าสำนักเผยสีหน้าท่าทางที่เคร่งเครียดฝ่ายตรงข้ามเหมือนจะกำลังหลบหนีอย่างบ้าคลั่งแต่เขาเองก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการล่อลวงตนเองหรือเปล่ากอบกับที่ก่อนหน้านี้ได้ลดความเร็วลงซึ่งโอกาสที่จะล่อลวงเขานั้นเป็นไปได้สูงมาก ผ่านไปสักพักหนึ่งผู้อาวุโสคนอื่นนั้นก็เพิ่งจะไล่ตามมาได้ทัน ซึ่งทุกคนต่างก็หอบหายใจกันอย่างไม่หยุด เมื่อเห็นรองเจ้าสำนักก็รีบโค้งตัวแสดงความเคารพและถามขึ้นว่ารองเจ้าสำนักไอ้คนชั่วนั้นอยู่ที่ไหน รองเจ้าสำนักพูดเสียงแข็งขึ้นว่าคนผู้นี้น่าจะเป็นยอดฝีมืออาวุโสซึ่งเขาได้หลบหนีไปแล้ว กี่คนนั้นต่างก็ตกตะลึง ผู้อาวุโสสองที่เป็นหนึ่งในนั้นพูดขึ้นว่าคิดไม่ถึงว่าขนาดรองเจ้าสำนักก็ยังไล่ตามไม่ทันเกรงว่าสำนักของพวกเราจะไปล่วงเกินยอดฝีมือผู้อาวุโสเข้าจริงเสียแล้วไม่อย่างนั้นคงจะไม่มีพลังบำเพ็ญระดับนี้เด็ดขาด คนอื่นๆต่างก็พากันพยักหน้า หนึ่งคนในจำนวนนั้นขมวดคิ้วและพูดขึ้นว่าแต่ว่าเรื่องนี้จะถือว่าจบลงเพียงเท่านี้อย่างนั้นเหรอถ้าหากว่าปล่อยมันไปอย่างนี้นับจากนี้ต่อไปสำนักเทียนหยุนของพวกเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนและจะดำรงอยู่ต่อไปในโลกคุนชางได้อย่างไรอีกรองเจ้าสำนักส่งเสียงให้อย่างเย็นชาและพูดขึ้นด้วยเจตนาสังหารอันรุนแรงไม่มีทางที่จะปล่อยไปแบบนี้อย่างเด็ดขาดไม่มีผู้ใดที่จะสามารถมาท้าทายยั่วยุพลังความน่าเกรงขามของสำนักเทียนหยุนของพวกเราได้ คนผู้นี้สังหารผู้อาวุโสในสำนักของเราไปหลายคน ความแค้นนี้สำนักเทียนหยุนจะต้องแก้แค้นเอาคืนอย่างแน่นอน ผู้อาวุโสสองสูดหายใจลึกพยักหน้าและพูดขึ้นว่ารองเจ้าสำนักเรื่องนี้มีความเกี่ยวพันอย่างใหญ่หลวง ฉันเห็นว่าจะต้องเชิญเจ้าสำนักออกจากการเก็บตัวบำเพ็ญฝึกฝนแล้ว คนอื่นๆต่างก็เห็นพ้องต้องกันโดยพูดขึ้นว่าถูกต้องเพียงแค่เจ้าสำนักออกจากการเก็บตัวบำเพ็ญฝึกฝน จากนั้นก็อาศัยการสืบค้นวิญญาณชีวิตของศิษย์น้องกี่คนนั้นที่ได้เสียชีวิตลงไป เพื่อตามหาที่พักพิงของคนร้ายแล้วก็ลงมือแก้แค้น รองเจ้าสำนักพยักหน้า แม้ว่าเขากับเจ้าสำนักต่างก็มีพลังบำเพ็ญขั้นยาทองระดับแปด แต่การสืบค้นวิญญาณชีวิตมีเพียงแค่เจ้าสำนักเท่านั้นถึงจะกำหนดเป้าหมายฝ่ายตรงข้ามได้ อีกทั้งยังมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาที่แน่นอน หากว่าเวลายืดเยื้อนานเกินไปรอยประทับวิญญาณชีวิตก็จะค่อยๆเบาบางและสูญหายไป เมื่อถึงตอนนั้นหากคิดที่จะตามล่าจับตัวคนผู้นี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการงมเข็มในมหาสมุทร โลกคุณช้างกว้างใหญ่ไพศาลคิดจะตามหาคนผู้หนึ่งโดยเฉพาะการตามหายอดฝีมือที่เก่งกาจขั้นสุดยอดนั้นก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย คิดถึงจุดนี้รองเจ้าสำนักก็พูดขึ้นอย่างเย็นชาว่า รีบกลับไปที่สำนักกันเดี๋ยวนี้ เพื่อเชิญเจ้าสำนักออกจากการเก็บตัวบำเพ็ญฝึกฝน ขณะที่พูดก็ได้นำกี่คนนั้นแวบหายตัวกลับไปที่สำนัก ส่วนอีกฝั่งหนึ่งหลินหยุนเองก็หลบหนีมาอีกสักพักใหญ่ในที่สุดก็พบเจอสถานที่แห่งหนึ่ง เขาควบคุมร่างของตนเองให้ลงมาที่บนยอดเขาแห่งหนึ่งแล้วก็สะบัดโบกมือสร้างเป็นถ้ำแห่งหนึ่งขึ้นพร้อมกับจัดตั้งค่ายกลป้องกันเอาไว้ด้วย นั่งขัดสมาธิอยู่ในถ้ำโดยที่หลังจากกินโอสถจำนวนมากเข้าไปแล้วก็ดูดซาบตัวยาและปรับสภาพพลังบำเพ็ญให้ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ซิงเฟยมองดูอยู่ที่ด้านข้าง โดยที่ไม่พูดจาอะไรรบกวน เธอรู้ดีว่าหลินหยุนสูญเสียพลังงานไปอย่างมาก การสูญเสียพลังมากขนาดนี้หากว่าฟื้นฟูไม่ทันเวลาอาจจะทำลายไปถึงพลังพื้นฐานก็เป็นได้ ซึ่งจะส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อเส้นทางการบำเพ็ญฝึกฝนในอนาคต ดังนั้นต่อให้ตอนนี้เธอจะวิตกกังวลมากขนาดไหนแต่ก็จะต้องฝืนอดทนเอาไว้ หลินหยุนกลับไม่มีความกังวลใดๆเลยเพราะเขาเชื่อว่าฝ่ายตรงข้ามไม่ไล่ตามมาอย่างแน่นอน ฟื้นฟูไปสักพักหนึ่งหลินหยุนก็เปิดตาสองขึ้นโดยพลันและเปลวไฟก็พุ่งขึ้นมาจากฝ่ามือของเขา จากนั้นในดวงตาของหลินหยุนทั้งสองข้างราวกับว่ามีเปลวไฟโชติช่วงไปมา ผ่านไปชั่วครู่ก็ได้ยินเสียงดังกรักๆขึ้นในร่างกายของหลินหยุน หมอกควันสีขาวเทานับไม่ถ้วนได้ล่องลอยแผ่กระจายออกมาจากร่างกายของหลินหยุนและยังแฝงไปด้วยกลิ่นคาวเลือดจางๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ